ขึ้นค่ะ เหมาะกับละครเรื่องร่านในตอนนี้ค่ะทุกคน ที่ที่ทุกคนได้รู้กันหมดแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ
เออจริงๆแบบว่าเป็นเพราะว่า character ได้ไหมเราเลยอยากให้ภาพในไอจีเรา
เออก็จริงๆแล้วมันมันด้วยเนื้องานด้วยละค่ะ แล้วก็อยากจะแบบเหมือนเปลี่ยนเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ตัวเองด้วยอะค่ะ เหมือนกับคนดูก็ไม่ไม่อยากจะกินแบบว่าอะไรที่ซ้ำๆเนาะ อยากจะกินต้มยำมั่งเปลี่ยนเป็นต้มยำมั่งอะไรอย่างงี้แล้วก็พริกสักสิบเม็ดอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออ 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 รู้สึกยังไงบ้างแบบคนออกพอภาพออกมาแล้วคนมันวู้กับเราเยอะเหมือนกันเนาะ
ดีใจมากค่ะแม่
<laughs>
คืออ้าวเราก็ต้องดีใจใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเกิดแป๊กขึ้นมาเนี่ย
เออ อืม
มันก็จะรู้สึกน้อยใจและเสียใจเข้าไปอีกแต่อันนี้คือว้าวขึ้นมาทั้งละครด้วย
เออ จ้ะ
ทั้งความเซ็กซี่ของเราก็ไม่เคยแผ่ว ก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ
เออ
เดี๋ยวต่อไปก็คงจะอยากจะมีกล้ามท้องนะ
เออ
ซิกพงซิกแพคเดี๋ยวจะพยายามทำนะคะแต่ไม่รับปากค่ะ
แล้วเรากลับมา เออกลัวไหมมันจะมีใครมาจุกจิกตามรังควานอะไรอีกแบบเซ็กซี่มากๆอะไรอย่างเงี้ยโรคจิตต่างๆอืม
ก็จริงๆแล้วมันโดนมาตลอดค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นแบบว่าที่ไม่ได้เซ็กซี่หรือยังไงก็ตาม ก็ก็จะมีแบบว่าก็จะมีแบบเนี้ยมาตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะพี่
ซึ่งรับมือได้อยู่แล้ว
อืม
อืม
มันอยู่จนชินแล้วค่ะ
นะ
อย่างล่าสุดที่เราเราก็ออกมาฟาดหางเสือเรียบร้อยที่โดนตัดสินเรื่องจุกโผล่อันนั้นคือยังไงคะ
ค่ะ คือไอ้จุกโผล่อันนั้นนะคะจริงๆอ่ะเบนน่าอยากจะบอกก่อนเลยนะคะว่าเบนน่า safe นะแล้วก็มีแบบมีเกาะอกเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยเอ่อภาพที่ออกไปอ่ะหรือบางทีมันอยู่แบบในน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะทำให้เหมือนมีความรู้สึกว่าเราเหมือนไม่ได้ใส่อะไรแต่ไอ้ภาพที่เบนลงอ่ะคือทำไมช่วงนี้หนูลงภาพอะไรมันก็เป็นปัญหาเนาะ
อืม
<laughs> รู้สึกว่าก็คือเหมือนกับว่าจริงๆแล้วอ่ะ safe ทุกอย่างอยู่แล้วค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือ บางทีบางคนอ่ะเราห้ามความคิดของคนแต่ละคนไม่ได้อะค่ะบางคนเขาอาจจะมองภาพว่าเอ้ยมันมันดูแบบสื่อไปในทางที่ไม่ดีแล้วก็จะแบบว่าเหมือนมาคอมเมนต์อะไรแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเบนอยากจะบอกให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยใต้ภาพอ่ะคือมันไม่ได้มีอะไรค่ะเพราะมันเป็นเกาะอกอยู่แล้วตรงนั้น
อืม
ใช่มันเป็นมุมกล้องอยู่แล้วค่ะ
ไม่ใช่จุกไม่ใช่อะไรที่เออ
ไม่ได้จุกไม่ได้อะไรเลยค่ะทุกอย่างคือแบบว่า safe อย่างดีเป็นเกาะอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คนมันขยันซูมอะนะก็พูดยากเออ
เราก็เลยต้องเบรกว่าอย่าลามกนะอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วบอกอย่าลามกนะคะทุกคนอันนี้คือคุณย่าแบบปิดไว้อย่างดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม อืม
ถึงขั้นมีดีอง ดี เอ็ม อะไรยังไงไหม
ก็คือมีคน ดี เอ็ม มาค่ะว่าแบบว่าโอ๊ยแบบ โอ๊ยแบบเนี่ยแบบอยากเห็นแบบถึงข้างในเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันก็จะมาแบบเรื่อยๆแบบนี้อยู่แล้วค่ะแต่ว่าเบนก็เลยมีความรู้สึกว่าใจเย็นๆค่ะทุกคน
save เยอะไหมครับ
save เยอะค่ะ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็น
เออ
คนเรามันก็จะใส่จุกเนาะหนึ่งอันนะคะของผู้หญิง
ซิลิโคน
แล้วก็เป็นเอ่อซิลิโคนอีกอันนึงแล้วก็เป็นเกาะอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะในวันนั้นเพราะว่าเออฉากวันนั้นที่ที่เล่นกับพี่ยุ้ยอ่ะมันก็คือแบบมีการตบตีอะไรกันด้วยค่ะก็กลัวหลุดค่ะอืม
ละครก็แรงมากๆ
ค่ะ
เขาจะแบนละค่ะ <laughs> เขาจะแบบ
แรงถึงขั้นโดนสั่งอะไรยังไง
พักก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันจะยังไงดีครับพี่ยุ้ยคุยกันกันบ้างไหม
เอออันเนี้ยเบนน่ะยังไม่ได้แบบว่าคุยกับพี่ยุ้ยอะไรเลยนะคะแค่ happy birthday พี่ยุ้ยไปที่ผ่านมาค่ะก็ แต่ว่าก็จะมีกระแสข่าวที่ที่มีคนโทรมาถามเรื่องนี้นะคะที่อาจจะแบบว่าโดนหั่นหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อจากที่เบนอะเหมือนคุยกับพี่ผู้จัดเนาะก็จริงๆแล้วตอนฉากหลังๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไร love scene แบบจริงจังขนาดนั้นแล้วอะค่ะช่วงหลังๆเนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าคดีทั้งหมดคลี่คลายแล้วก็เนื้อเรื่องมันก็จะเข้มข้นขึ้นในการแบบเป็นดราม่าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฉากที่เป็นแบบเหมือนที่เป็นรุนแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่มีแล้วแต่เบนน่ะอยากจะมองภาพว่าอยากจะบอกกับทุกคนค่ะว่าจริงๆแล้วละครเรื่องเนี้ยมันซ้อนสะท้อนถึงสังคมและคนดูนะอยากให้ดูตั้งแต่ต้นเพราะว่า บางทีเนี่ยคนบางคนเนี่ยดูมันดูเฉพาะที่ตัดอะเป็นช็อตช็อตอะในช็อตนี้ช็อตนี้มันก็อาจจะดูแบบภาพรุนแรง ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆอะอยากให้ดูเนื้อหาตั้งแต่ต้นจนจบว่าทำไมมันถึง ตัวละครมันทำไมถึงดำเนินไปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
จริงๆตอนแรกที่มีข่าวออกมาว่าละครเราจะโดนแบบเนี้ยตัวเราเองฐานะแสดงเราตกใจไหมว่าเฮ้ยมันมันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือเบนน่ะก็ไม่คิดว่าจะจะมีเหตุการณ์ที่แบบว่ามีการสั่งให้หั่นหรือให้ตัดบางฉากออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่เคยคิดแบบนี้แต่ว่าเบนก็พูดไปแล้วอะค่ะว่าจริงๆอะมันมันควรจะต้องดูเนื้อหาตั้งแต่ต้นไม่ใช่ว่ามาดูเป็นช็อตอะพอมันดูเป็นช็อตแล้วอะมันอาจจะดูมีความแบบรุนแรงแหละโอเคมันอาจเพราะว่ามันมันเหมือนแบบว่าเหมือนเอาแคบๆแล้วมาลงเป็นเหมือนแบบช็อตสั้นๆเพื่อที่จะ เอ่อให้คนดูแบบติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นอ่ะมันก็เลยมันก็เลยพูดยากแต่เบนก็ไม่คิดว่าเอ่อกระแสมันจะมันจะตีกลับมาแบบนี้แล้วก็รุนแรงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่เล่นละครมาเคยเจอเหตุการณ์นี้ไหม
ค่ะ ไม่เคย ตั้งแต่ก็ตั้งแต่ทำงานมาก็ไม่เคยค่ะแล้วก็ไม่เคยแบบว่าคือ คือตั้งแต่ อืมจะพูดยังไงดีคือตั้งแต่เล่นละครเรื่องเนี้ยค่ะ ไม่ว่าเบนจะโพสท่าหรืออะไรก็ตามตั้งแต่เรื่องเรื่องราวตั้งแต่ตอนแรกอะนะคะ รู้สึกว่ามันจะมีอะไรแบบว่าเข้ามาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เหมือนตอนนั้นตอนที่โพสต์ภาพใช่ไหมลงรูปใช่ไหมคะเบนก็อยากจะบอกให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเบนเองอ่ะเบนก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเอ่อเขียนแคปคือคือโพสต์ภาพคือโพสต์ภาพถ่ายแบบสวยๆแล้วคิดแคปชั่นไม่ออกจริงๆค่ะแล้วก็เลยลงเป็นแบบเขียนเป็นในละครแต่แบบว่าพี่ๆทุกคนก็คิดว่าเออหนูเนี่ยจะโปรโมทละครของตัวเองให้แบบว่าอุ้ยแบบยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ต้องโปรโมทแล้วแหละเป็นว่าละครมันดังอยู่แล้วนะคะคนดูก็ดูเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมมันก็เลยเหมือนกับเหมือนยังไงดีอะเหรียญมันก็มีสองด้านเนาะมันก็จะเป็นเหมือนอารมณ์แบบประมาณว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้เบ้นแบบ เป็นข่าวตลอดเวลาเลยทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเบนว่าด้วยด้วยความที่ละครมัน on air มาด้วยแหละคนมันก็เลยให้ความสนใจค่ะอืม
พี่เบนซ์เห็นละเห็นล่าสุดเพิ่งจะไปแก้บนมาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อ๋อใช
เออ่มันยังไงเล่าสักนิดนึง
มันยังไงคะ มันหน่อย
คืออย่างนี้ค่ะ ก็คือเราเป็นคนนครศรีธรรมราชอยู่แล้วแล้วก็เป็นแบบไอ้ไข่อยู่แล้วใช่ไหมคะ
เออ
แล้วก็ไปขอยอดค่ะ ขอยอดของคอลลาเจนของตัวเองธุรกิจของตัวเอง
ธุรกิจ อ๋อ
แล้วก็ได้ประสบความสำเร็จตามที่เราต้องการแล้วก็ตั้งใจไว้
เออ ร้อยล้านเหรอครับหรือยัง
ก็เลยแบบ โอ๊ย ยังไม่ ถ้าได้ขนาดนั้นแล้วก็ ละครเรื่องนี้จะไม่ต้องท้ายแล้วแหละ
ฟังอยู่ฟังอยู่ใช่ไหม
ก็ปังอยู่ก็ปังอยู่ก็ได้ยอดตามที่แบบว่าเออต้องการอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่เราอะแหมเดี๋ยวสิบล้านเดี๋ยวภาษีมาอีกนะ แค่นี้ก็จ่ายไม่ไหวแล้วเอ้ย
เออ
เออ ก็ได้ตามที่เราต้องการนะคะ ก็ประมาณนึง เอาเรียกว่าประมาณนึง เดี๋ยวภาษีเข้ามา
เออ
แล้วก็เรียกว่าประมาณนึงดีกว่าค่ะที่พอพออยู่ได้ไปโอเค
ก็เลยจัด ก็เลยจัดแก้บนไปชุดใหญ่
สักนิดนึง ก็เลยจัดไปชุดใหญ่ค่ะ วิ่งหูดับตับไหม
เออ
อืมก็ ขอต่อเลยสิคะ รออะไร
เพิ่มขึ้นกี่เท่าคะ
เราขอเพิ่มขึ้นอีกสักสิบเท่าค่ะ
ว้าย
พอสิบเท่าปุ๊บภาระหนี้สินหมดไปก็เบนซ์ ปุญญาพรก็คงจะออกจากวงการแป๊บนึง
อำลาวงการ เออ
<laughs> ทำไมทุกคนหัวเราะล่ะ ก็ออกไปจากวงการแป๊บนึงแต่ไม่ทิ้งนะไม่ทิ้งบอกก่อน
เออ
เดี๋ยวไปเขียนข่าวกันผิดพลาดอีก
แต่ธุรกิจ
ฮะ
รุ่งเรืองดีใช่ไหมครับโปรดี
รุ่งเรืองดีค่ะ ไม่คิดว่าจะรุ่งเรืองขนาดนี้นะคะ
เออ
ก็อีกทางคือเอางี้ดีกว่า คนเราก็ต้องมีหลายอาชีพ เพื่อเราจะต้องหาเงินอีกก้าวนึงก็ยังอยู่วงการอยู่นะคะอีกก้าวนึงก็ยังเป็นนักธุรกิจอยู่ค่ะ
อืม อืม
ก็อยู่สองก้าวแล้วกันค่ะ นี่ต้องบอกพี่ๆนะคะ ช่วยกันโปรโมทให้หนูหน่อย
ใช้เวลาเท่าไหร่คะในการไปขอมาแล้วก็ไปมันเกิดผลสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยก็ก็ตอนนั้นก็ประมาณแบบหลายเดือนอยู่ค่ะ ประมาณ สามสี่ เดือนค่ะที่
เออเออ
สามสี่ เดือนอยู่ แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับเนาะท่านด้วยว่าท่านจะให้หรือเปล่า
เออ
แต่นี่คือขอสวดทุกวัน
จริงๆ จริงๆตอนทำไมถึงเลือกไอ้ไข่ครับ
ค่ะ ไอไข่ค่ะ
เออทำไมถึงเลือกทำไมถึงเป็น
อ๋อ เพราะว่าเบนเป็นคนนครศรีธรรมราชด้วย
ไข่
แล้วก็เออเคยขอแล้วขอขอไอ้ไข่แล้วครั้งหนึ่งไอ้ไข่ก็จัดมาให้ชุดใหญ่แล้ว
เออ
แล้วครั้งนี้จัดอีก
เออ
แม่ก็ต้องไปอีก แล้วคือไปทุกที่นะคะ มีใครแบบว่าอันไหนดีก็บอกได้
เออ
อืมค่ะ
สายมูตัวจริงนะ
ตัวจริงค่ะ
ต้องมี
<laughs> เนี่ย มันต้องมีบ้างค่ะ เพราะว่าเออเบนว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ได้แค่เก่งอย่างเดียวนะคะ มันต้องเฮงด้วยค่ะทุกคน
เออ
อืม
จ้ะโอเคขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณ